พี่เงากับพี่หมอนนะ
เออเพลงหยังล่ะวันที่นี่ ฝ่ามืดบ่โดนดิ ได้พ่อเจ้า นั่นดิพี่หมอนได้ไหมพี่ยาวได้นะ
โอ้ ได้อยู่เด้ เพิ่นบ่ เอาเฮากระสูติล่ะ
สู้สู้ลาสู้
เออ
เงาสู้ได้อยี่แล้วมั้ย
คันแพ้คนนี่ไข่โลดตัว
เออเอา อุ้งยิงไปเป็นพี่เลี้ยงพี่หมอน
มึงสู่เขาบ่เงา
สู้นี่
มึงเห็นด้วยไหมเห็นด้วยยกมือขึ้น
ออกท่าทางนำเด้อ
เงา หมอนอิงสวยไหม
น่ารัก
เอาลองลอง
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
อะไรนะ
น่ารักอ่ะ
มึงไม่มีสติแน่มึงจะสั่นหลาย
ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใดอายสิบ่ไทยบอก แล้วบ่ไทยบอกเด้แล้วอยากเสียเงิน
ส่วน
เป็นจะไดมีความรู้สึกว่าได้ร้องเพลงคู่กับสาวหมอนอิง
ตื่นเต้นอ่ะ
นั่น ขอถามอีกครั้งหนึ่ง น้องหมอนอิงนี่สวยไหม
สวยครับ
สวยสวยมากในสเปคเลยใช่ไหม
น่ารักอ่ะ
ชอบมา เอา
ถ้าพี่หมอนอิงไม่ใช่สเปคแล้วสเปคของพี่ยาแบบไหน
แบบใดประมาณไหนคะพี่เรา
ได้แค่มองนะครับ
โอ้
ได้แค่มอง
ได้แค่มองปะนะ
ผมหมายถึงผมมันได้แค่มอง
คือบอกเป็นตะเล็ดตวนแต่ยาว
ขนาดแกว่ามาเบิดโตเลย
นะ
เสียงนี่อันมันมาเบิดโตนี่สิได้หลายกว่านี้
ช่วงเลย
ไปมากเรื่องเดียว
ไม่ยัง ให้ทุกคนนั่งเนี่ย ไม่ยัง
อาแต่พวกเจ้าลงมาเดี๋ยวพวกหนูจะไปตีกลองเอามาที่ละมา
เอาลองดีดไหมดีดไหมให้พวกข่อยน้ำแน่หน่อยดีดไหม
โอ้ครับ
พร้อมใจกันจังเลยนะ
เป็นช่วงรายการดาราพาเพลินนะครับขอบคุณพี่น้องตอนนี้2 ทุ่มนะครับพี่น้องยังถ่ายพี่ถ่ายน้องอยู่นะครับขันจังสี่ละสาวน้อยเพชรแพงสิพาพี่น้องยามเบาใจกับพี่กับน้องไปเรื่อยๆจังสี่นะครับเพื่อที่จะถึงเวลาปกติแล้วเวลาเขาจะอยู่ที่3 ทุ่มนะครับแต่ว่ากลัวมันจะเงียบเหงานะครับเพราะฉะนั้นเขาสิขึ้นพาพี่พระน้องมวลซืนไปแต่นาที่นี้ด้านหลังเวทีตอนนี้ใกล้จะพร้อมแล้วสิได้พาพี่น้องมวลซืนแต่ตอนนี้ยังเป็นหน้าที่ของเราอยู่ขณะที่ลูกสาวกำลังเอาเก็บพอเจ้าบัดที่นี่เป็นคิวเจ้าแล้ว
จ้ะ
ฮะ
โซ่แล้วพอโซ่แล้ว มือเงาๆให้เจ้าไป1 ชั่วโมงเต็มๆ
ย่า
<laughs>
เอา
เอา
แต๋วแต๋วแต๋ว
เจ้าไปยัง
แต๋วจ๋า
ไปตามหายัง
ไป กำลังแต่งสิ่งแต่งโตอยู่พี่น้องพวกแดนเซอร์พวกนักร้องมันกำลังแต่งโตแล้วลูก
สนใจ ฟังนักร้องผู้เฒ่าทางพ่อ ผู้หนุ่มเขา
มาฟังเพลงเก่าๆจากนักร้อง หนุ่มเลือดหน่อย
ยายแหลม ทีมงานบังไฟเจ้ามานั่งอยู่หั่น
แก้วจ้า เห็นใจเธอนะแก้วของ รักแก้วมานานทุกวันคิดถึงคนดีแก้วไม่ปราณีบ้าง แก้ว ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล เดี๋ยวนี้แก้วจากไปไกล ทิ้งพี่ให้โศกอะไรแก้วไปเมื่อไร พี่หลงรักแก้วมานาน เห็นใจพี่หน่อยตะวันอย่าทรมานไว้ตามเฉย กลับมาเถอะนะที่รักอย่าช้านักสามเลยแก้วเอ๋ยเห็นใจหน่อย แก้วจ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะขวัญพี่ แล้วผิดที่ให้อภัย ถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนนี้พี่ยังต้อง เพลงเก่าๆนะครับต้องไป นอนอดีตครับ พี่หลงรักแก้วมานาน เห็นใจพี่หน่อยตะวันอย่าทรมานการเฉย กลับมาเถอะนะที่รักอย่าช้านักสาม แก้วเอ๋ยเห็นใจหน่อย แก้วจ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะแฟน แล้วผิดที่ให้ อภัย ถึงใครเขาไม่รัก กลับเถิดคนดีพี่ยังต้อง
เพลงเก่า
เพลงเก่าคนก็แก่
ย้อนยุคพี่น้อง
ไม่ใช่แก่ธรรมดา